สำหรับพี่น้องท่านใดที่มาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรกลับไปฝากคนที่บ้านนะครับ พระนครเบเกอรี่ครับมีมากมายหลากหลายไส้
นี่บรรยากาศ
หลากหลายหน้านะครับ ให้ท่านได้เลือกซื้อซื้อหาครับก็ยินดีต้อนรับครับ
ว้าววิบวับวิบวับ
หรือว่าจะเป็นทางด้านส้มตำไก่ย่างนะครับแม่สมจิต
มาถึงกันแล้วครับเรียนเชิญนะร่วมสนุกเรียนเชิญนะครับยินดีต้อนรับนะครับมาเลย
นะครับ ไก่ย่างสามรสนะครับ
ห้าสิบบาท
หรือว่าจะเป็นตำมั่วตำซั่วตำข้าวโพดไข่เค็มยำหน่อไม้
มีระบายสี ไหมคะ เล่นดิ ไปปลาไปอ่ะ ดอกเดียวพอเอาไป อ้าวไหมคะปลา ปลาเลยที่ลูกโป่งอะลูก แรงแรง
อ่ะป้าให้ให้ดอกหนึ่งนะป้าให้ดอกหนึ่ง เล็งก่อนเล็งก่อนนี่เล็งให้โอ้ยมันไม่โดนลูกโป่ง
ว้าวเฟรม
ใจเย็นลูกใจเย็น
ว้าว
สองดอกได้ตุ๊กตานี้เอาอีกไหม
ไหมคะไม่เป็นไรเดี๋ยวมีร้านอื่นอีก
สีฟ้านี่นะ นี่กระต่าย หมีตัวนี้ ตัวนี้นะ เอาไหมอีกไหม ขอบคุณครับ
อ่าเฟรมไหนโชว์ดิเฟรม เอออย่างนั้นแหละเออ อ่าพี่คายิง เจ๊ยิงเหรอเจ๊ เจ๊ โอ้ย เจ๊มานี่เจ๊มา ที่เมคาเนี่ย เอ้ยสองตัวเว้ย
ยังไม่ชักเลย ลืมลืมลืม
เฮ้ย ลงทุกดอก
ปืนแรงปืนแรงยังไม่ชักลูกยังไม่ชักลืมลืม
ไปเลยเด็กๆโอ้โหมาเดินตลาดอะไรกันคะ มาเล่น งานวัด
แม่เนี้ยกินแล้วมันจะมีควัน
เหรออันไหนดูดิขนมโมแม่ก็ไม่เคยกินอ่ะไป เดินต่อไปก่อนเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาลูก ไปเฟรมไป อ่าสี่สิบบาทเครื่องเล่นทุกอย่างเลยจ้าเอาเฮ้ยเฮ้ยไปค่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรไม่จับเนี่ยเฮ้ย มาเล่น
ออกมาออกบูธออกร้านไทยต่างๆนะครับ ทำทุกอย่างครับเป็นสินค้าของจากกลุ่มแม่บ้าน
ไป จับจับจับไม่จับ
ครับลองไปเลือกชม
ไปช่วยเฟรมหน่อย อ้าวเฟรมทำไมคาน <laughs> ทำไมคานล่ะเธอ อ่ะดึงดึงโอ้โห มาเล่นบ๊ายบาย
นะครับท่านใดที่อยากจะได้รถมอเตอร์ไซค์สวยๆไว้ใช้นะครับไปได้นะครับกับรถยามาฮ่านะครับ
เดี๋ยวก่อนเมคาเมคานั่งกับเจ้มาเล่นออกมาลูกมาเล่นต้องนั่งกับแม่ อ่า เดี๋ยวมาเล่น ว้า อ่าเดี๋ยวรอแป๊บอ่ามาเล่น แล้วแม่จะนั่งได้ไหมเนี่ย เข้าไปเข้าไป เออเออเออ ไม่ใช่ นั่งอันนี้บายบายระวังมือระวังมือ เอ๊ะเสียวปะ เสียวปะเจ๊ มาเล่นเฟรมเสียวปะ สนุกไหมคะ อยู่นี่อยู่นี่
ทีมงาน อีเวนต์ organizer ร่วมกับ สำนักงานเขตบางกะปินะครับจัดงาน
ไปแล้วเวียนหัว โอ้เป็นใครก็เวียน
กินกันไหม
ครับ หาซื้อเอาไปใช้ได้เลยนะครับแล้วก็
อร่อยไหม ไม่ใครจะกินด้วยเหรอ ขีดเท่าไหร่อ่ะ ขีดเท่าไหร่ดูก่อน มาลินอร่อยไหม เก๊กินนะ ได้แล้วมาลินใส่ถุงให้หน่อยนะคะ ให้พี่เขาไปมาลินตังอ่ะ จะได้กินไหมเนี่ย ถามพี่เขาขายยังไง ถามเขาสิ อ่ามาลินกินเปล่า มาลินเอาอันไหนคะ เอาละ มุมของเฟรม ดูเปล่า นะคะมาลิน มีอะไรน่าสนใจ
แม่แม่แม่
เปรี้ยวป่ะ
เดี๋ยว
กินแล้วตื่นเลยใช่ไหม โอ้โห ไป
เห็นอันนี้ไม่ได้จดแล้วอันเนี้ย
เหรอคะ เดี๋ยวค่อยเดินมาค่ะ โอ้โห น่ากินจังเลย โอ้ย เด็ดเด็ด